สวัสดีครับ เป็นหวัดลงคอ ทอนซิลอักเสบนะครับ หลายวัน <coughs> ดีขึ้นแล้ว ก็ไปทำงานปกติของผมนั่นแหละครับ แล้วก็ฟังเสียงระเบิดไป ตูมตามตูมตามไป แต่ละวัน ก็อยู่แบบนี้แหละนะครับ <coughs> ก็เหลือนิดหน่อยนะก็ดีขึ้นละ <coughs> ส่งเสริมธรรมแท้ท่านอาจารย์วิทย์นะครับ ช่องของผมนะ เชิญทุกท่านไปฟังท่านอาจารย์วิทย์ต่อนะ ผู้ที่ปรารถนามาจบภพชาตินะครับ ส่วนพวกที่อยากนะอยากจบ เอากิเลสตัณหาเป็นตัวนำอยากจบภพจบชาติ มาตั้งตนเป็นครูบาอาจารย์สอนแล้วก็หาขโมยธรรมะไปด้วยสอนไปด้วยก็ปล่อยเขาคนพวกนั้น หาแบบครูพักรักจำอ่ะหาแบบหลงเข้าไปจำหลงเข้าไปวิเคราะห์แล้วก็รู้ไปเรื่อยพวกนั้นนะไม่มีวันจบสิ้นหรอกครับนะมันแบบเนียนๆไงเป็นอุทธัจจามานะแบบเนียนๆนะก็หลงเป็นรูปเป็นอรูปไปเรื่อยแล้วพวกนั้นนะก็วนอยู่ในนั้นแหละนะเมื่อไหร่จะเห็น <coughs> ความจริงก็ไม่รู้เขาแหละนะเล่นอยู่กับโลกมโนวิญญาณนั่นแหละ ของเขา เขาก็เชื่อว่าตรงนั้นมันเป็นสิ่งที่พระเจ้าสอนให้ไปอยู่แล้วมั้งไปอยู่ในปัจจุบันขณะว่าง อยู่ตรงว่างๆ อยู่ตรงนิ่งๆ อยู่ตรงใสๆอะไรก็แล้วแต่นะเป็นที่ที่ต้องเข้าไปอยู่เขาก็เชื่อว่านิพพานเป็นแบบนั้นนะคนเหล่านั้นถ้ามีความเชื่อลักษณะนั้นอยู่มันก็เป็นสัญญามิจฉาทิฏฐินะครับตอนนั้นเป็นความหลงผิดเพราะอวิชชานั่นแหละครับ มืดบอดครับ จะเห็นความจริงได้ยังไงครูบาอาจารย์ต่างๆ แต่ละช่องนะครับผมก็ฟังมาหมดเห็นมาหมดนั่นแหละประสบการณ์ผมก็โชกโชนนะผ่านเรื่องราวชีวิตมาหมด แต่ไม่ใช่แค่ผมหรอกพวกท่านก็ผ่านเรื่องราวชีวิตมาตั้งแต่เด็กจนโตนะแต่ประสบการณ์เหล่านั้นมันกลับไม่สะท้อนมาสอนพวกท่าน มันไม่เหมือนกันแต่ละคนนะ เป็นกับวิบากกรรมด้วยแต่ละคน มาไม่เหมือนกันครับ ผมก็ไม่ได้ว่าหรอกนะ จะหลงก็หลงต่อไปนะครับ ตรงนี้มันอ่ะ ฉุดช่วยคนได้น้อยนะครับ น้อยมาก แต่พอคนที่เขานะศรัทธาหมดจิตหมดใจจริงๆนะครับ ที่ยอมเป็นสัมมามรรคจริงๆนั่นแหละสัมมาทิฏฐิเขาจึงจะเห็นความจริง ในสิ่งที่ท่านอาจารย์วิทย์ชี้บอกนะ ที่ท่านอาจารย์วิทย์กล่าวนะครับ <coughs> ยังเจ็บคออยู่นิดหน่อยนะครับ ไม่รู้จะพูดอะไรนะพูดในเนื้อหาสาระก็เนื้อหาเดิมๆนะครับ เนื้อหาสัจธรรมมันไม่พ้นเรื่องรูปธรรมนามธรรมนะ ก็คือธรรมนั่นแหละ ก็คือสัจธรรมนั่นแหละ พวกท่านตีความหมายคำว่าธรรมไม่ออกกันโดยซ้ำถึงจะแปลได้ พวกท่านไปสอนมันก็เป็นอีกเรื่องนึงไปอีกแบบนึงนะ มันไม่พลิกกลับด้านนะครับ มันต้องมาอีกด้านหนึ่งนะ ด้านที่เป็นสัมมาทิฏฐินะ ด้านที่เป็นหลักแห่งความจริงนะ มันต้องพลิกมาเห็นทางนี้นะ มันจะได้เห็นอีกทางหนึ่ง ทางความมืดบอด ความหลงผิดที่ตัวเองเดินทางมาทั้งหมดนั่นแหละนะ ว่าชีวิตเราที่เดินมามันก็มีฝั่งที่เป็นความเห็นถูกอยู่ และก็มีฝั่งที่เป็นความเห็นผิดอยู่นั่นแหละมันต้องมาเห็นถูกนะครับ มันถึงจะไม่หลงผิดนั่นแหละสิ้นเชื้อความหลงผิด สิ้นเชื้อความเห็นผิดนั่นแหละ สิ้นเชื้ออวิชชานั่นแหละ มันก็จะสิ้นไปทั้งหมดนะครับอวิชชาตัณหาอุปาทานหรืออัตตานั่นนะครับ อัตตาทุปาทานนั่นแหละดับตัวดับตนดับตัวดับตนนี่ผมไม่ได้หมายถึงไอ้ตัวตนชีวิตนะ ผมหมายถึงอะไรบางอย่างสิ่งบางสิ่งอะไรบางอย่างนะที่อยู่ข้างในที่อยู่ข้างในใจนั่นแหละครับ นั่นแหละคือความหลงผิดนะครับครูบาอาจารย์ต่างๆเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนเดี๋ยวจะหาว่าไม่บอกนะ มันนานนะครับ ยิ่งหลงนานก็บอดไปนาน ยิ่งบอดไปนานก็หลงไปนาน ไปเกิดต่อ มันก็ปฏิสนธิในตัวมันไปเรื่อยๆนะครับ เวลาเข้ามาฟังธรรมะแต่ละครั้ง ของครูบาอาจารย์เหล่านั้นที่เขาเข้ามาฟังท่านอาจารย์วิทย์แต่ละครั้งนะ นั่นแหละมันเกิดการปฏิสนธิขึ้นแบบละเอียดแยบคายนะครับ ในตัวของมันเองอะตัวข้างในนั่นแหละครับ ปฏิสนธิขึ้นเป็นจิตนั่นแหละที่เขาเรียกว่าจิตมโนวิญญาณนั่นแหละครับ มันก็จะไปของมันแบบนั้นแหละก็จะหลงซ้อนหลงไปเรื่อยนะครับ หลงจากตรงนั้นหลงจากตรงนี้ เอามาจากตรงนั้น เอามาจากตรงนี้ไปเรื่อยนะครับ <coughs> เหมือนหลวงปู่หลวงตาต่างๆ เหมือนฆราวาสช่องต่างๆ เหมือนหลวงพี่หลวงน้าหลวงอาครูบาอาจารย์ต่างๆ แต่ละช่องนะครับ ที่หลงละเอียดไปเรื่อยส่วนพวกหลงหยาบๆอยู่กับรักษาศีลฝึกลมกัน อันนั้นก็ช่างเขาครับฝึกฤทธิ์ฝึกเดชฝึกฌานอะไรพวกนั้นนะอันพวกนั้นก็หยาบอยู่ สอนไม่ได้คนพวกนั้นสอนยากนะ แล้วก็พวกหลงละเอียดก็สอนไม่ได้อีกสอนยาก ถึงบอกว่าผู้ที่ถึงที่สุดแห่งธรรมแล้วมันจะขี้เกียจออกมาพูดขี้เกียจออกมาสอนขี้เกียจออกมาบอก ก็เพราะเป็นอย่างนี้แหละครับ เพราะมันสื่อสารกับใครไม่รู้เรื่อง เหมือนพวกคอมเมนต์ช่องผมนั่นแหละเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาว่าเราเข้ามาด่าเราสารพัดแต่ผมน่ะเป็นคนใจดี ผมกลับตอบคอมเมนต์คืนชี้สัจธรรมให้คืน ก็ไม่มีใครรู้เรื่องนี่แหละซึ่งบอกว่าสื่อสารกับใครไม่รู้เรื่องก็อย่างนี้แหละครับ ถ้าได้หลงแล้วมันหลงเลยอยากอวด อยากบอกอยากสอนพวกนี้กิเลสตัณหาทั้งนั้นนะพูดกิเลสตัณหาเขาก็ไม่รู้เรื่องว่ามันคืออันไหนกันแน่เขาก็นึกว่าการอยู่กับบ้านกับเรือนเป็นกิเลสการทำมาอาชีพเป็นกิเลส มันก็คิดไปอย่างนั้นนะทั้งที่กิเลสตัณหาของตัวเองนั่นแหละความอยากบอกอยากสอนคนอยากอวดอุตรินั่นแหละอยากเบ่งอีโก้ตัวเองนั่นแหละนั่นแหละคืออัตตาทิฏฐิมานะทั้งนั้นเลยนะครับ <coughs> โอเคครับวันนี้ไม่มีอะไรมากเจ็บคอเล็กน้อยใจหายดีแล้ว สวัสดีครับ